สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฐานการเรียนรู้คนรักน้ำศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนลำปางนะคะ ดิฉันนางสาวอภินันท์ทองเพชรครูพาทำประจำฐานการเรียนรู้ค่ะ และในวันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มีทีมงานมาด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐการไพรชนานันท์ค่ะ เป็นผู้ช่วยครูพาทำค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิดาทองรัตน์ค่ะ เป็นผู้ช่วยครูพาธรรมค่ะ
สวัสดีครับผมประยูรประจันครับผู้ช่วยครูพาทำครับผม
ค่ะ ในวันนี้นะคะฐานการเรียนรู้คนรักน้ำได้หยิบยกสาระดีๆมาฝากทุกท่านค่ะ นั่นก็คือการทำอาหารปลาแบบประหยัดต้นทุนนั่นเองค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าอาหารปลาแบบประหยัดต้นทุนมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เชิญตามมาได้เลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบหลักที่เราจะใช้ในการทำอาหารปลาแบบประหยัดต้นทุนในวันนี้ก็ได้แก่หญ้าเนเปียค่ะ หญ้าเนเปียหรือหญ้าขนที่เราเลือกใช้ในการทำอาหารปลาประหยัดต้นทุนนี้นะคะ ก็มีคุณค่าทางอาหารสูงค่ะ เหมาะที่จะใช้ในการทำเป็นอาหารสัตว์ ทั้งอาหารปลากินพืช หรือว่าอาหารสัตว์บกค่ะ ช้างม้าวัวค่ะ สามารถทำได้หลายอย่างเลยค่ะ ในการปลูก1ครั้งนี่นะคะ เราก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้ตั้งแต่ 5 ถึง 7 ปีค่ะ ใบหญ้าก็จะมีความอ่อนนุ่มนะคะ สัตว์ก็จะเคี้ยวง่ายค่ะ ค่ะ หลังจากที่ได้หญ้าเนเปียมาแล้วนะคะ แล้วก็มาดูส่วนผสมอื่นๆกันค่ะ ส่วนประกอบของอาหารปลาประหยัดต้นทุนนะคะ ก็จะได้แก่หญ้าเนเปีย 60 กิโลค่ะ หัวอาหารปลา 10 กิโล ลำละเอียด 40 กิโล และน้ำหมักรสหวานค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะนำหญ้าเนเปียมาใส่เครื่องบดนี้นะคะ
เครื่องจะสับหญ้าให้เป็นชิ้นเล็กพอเหมาะ
ค่ะหลังจากที่เราสับได้หญ้าละเอียดแล้วเราก็จะทำการชั่งนะคะ
ชั่งหญ้าเนเปียร์ให้ได้ปริมาณ 60 กิโลกรัม ผสมรำละเอียดปริมาณ 40 กิโลกรัม โดยในขั้นตอนแรกเราจะนำหญ้าเนเปียร์ผสมกับรำละเอียดให้เข้ากันก่อน ผสมอาหารปลาลงไป 10 กิโลกรัมนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน รดด้วยน้ำหมักรสหวาน 1 ลิตร และคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันอีกครั้ง จากนั้นตักใส่ถุงมัดปากให้เรียบร้อยค่ะ
หลังจากที่ผสมส่วนผสมทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็จะนำมาใส่ถุงปุ๋ยนะคะ แล้วก็มัดจัดเก็บไว้เป็นเวลา 7-15 วันค่ะ กระสอบที่เราแนะนำให้ใส่นี้ก็จะขอเป็นกระสอบที่มีรูระบายอากาศได้นะคะ ก็จะไม่ใช้ถุงพลาสติกที่ทึบเกินไปค่ะ เพราะว่าถ้าทึบเกินไปก็จะทำให้อาหารปลาของเรานั้นเน่าเสียได้ค่ะ ค่ะสำหรับฐานการเรียนรู้คนรักน้ำศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนลำปางก็ขอลาไปก่อนในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ